สุดยอดปืน AR AKM เป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ถูกยกมาใช้ในหน่วยของ Assault ซึ่งในวันนี้ปืนจะ Modify ให้เล่นง่ายสำหรับสาย mobile โดยเฉพาะ ไม่ต้องตั้ง scope แค่เล็งไปที่ตัวและคุมปืนให้นิ่ง แค่นี้ก็สามารถ kill ได้อย่างต่อเนื่อง หากมองจุดเด่นของ AKM ปืนนี้มี damage ที่สูง แลกมากับแรงดีดที่มาก ทำให้เราต้องมีการปรับแต่งปืนให้เล่นง่าย เพิ่ม accuracy ง่ายต่อการ hip fire โดยไม่ต้องตั้งปืนขึ้นมาเล็งยิงศัตรูเลย AKM เป็นอีกหนึ่งปืนที่รับมือได้ยาก เนื่องจากผู้เล่นไม่ได้หยิบปืนนี้มาใช้มากนัก ทำให้ผู้คนไม่คุ้นเคยกับลักษณะการยิง เสียงและจังหวะการเล่น แต่หากได้ลองหยิบมาใช้สักครั้ง รับรองว่าติดใจ ถึงกับวางปืนนี้ไม่ลงกันเลยทีเดียว และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราต้องเรียกปืนนี้ว่าเป็น